รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดกัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย ท้องถิ่นแหลมทอง เหมือนทองของแม่ เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม ยามฉันมองตาคุณอบอุ่นดวงใจ เห็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์ร้องดังๆครับรักกันไว้ไม่ได้ยินเลย สุดยอด โอ้ทางนี้หลับ ไม่ได้ยินเลย สายประเพ ทางนี้แหละครับขีดกัน เกิดตาย อันชาติใดไร้รักสมัครสมาน จะทำการสิ่งใดก็ไร้ผล หากแม้ชาติย่อยยับลงอับจน ประชาชนจะสุขอยู่อย่างไร ท่านจะไม่คิดตบมือดังๆให้กับผมสักครั้งเหรอครับ ขอบคุณครับ สังเกตไหมฮะคนไหนรักตำรวจมักจะตบมือให้ดังๆนะฮะ คนไหนไม่ชอบตำรวจตบด้วยแถมค้อนให้ด้วย ไม่เป็นไรครับขอให้คิดซะว่าตำรวจเสมือนญาติ หากท่านพลาดตัวใครตัวมันนะครับ ต่อไปนี้ขอชวนเชิญทุกท่านสู่คำว่าพลังแผ่นดิน บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเย่า เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไปครับ ช่วยตบมือหน่อยได้ไหมฮะ บันเทิงต่อไปนี้สู่ในหลวงของเรานะครับ ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวแผ่นดินของเรา อุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบในอานุภาพพ่อคุณรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยรุ่งเรือง ผู้กล้า มหาราช สมเด็จพระสุพรรณกัลยา สมเด็จพระนเรศวร สมเด็จพระเจ้าตากสิน และสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจข้าบาทบูชาพระสุพรรณกัลยาพระแม่องอาจ ยอมเสียสละพรีกายแหลกกษัตริย์ไทยมากู้ชาตินเรศวรประกาศไม่เป็นทาสใคร กรุงธนบุรี นามนี้ดังไปทั่วถิ่น สมเด็จพระเจ้าตากสิน ยิ่งใหญ่คุ้มไทยทุกคน รวบรวมคนไทยที่แตกพ่ายกลับมาอีกคน ย้ายเมืองหลวงมาอยู่กรุงธนให้ไทยทุกคนมีที่ทำกิน ทุกๆพระองค์แห่งวงจักรี พระบารมี ล้นเกล้าเหล่าไทยทั้งชาติ ไทยรวมจิตใจ พลีกายถวายกษัตริย์ ชาวไทยขออภิวาทประถมกษัตริย์แห่งวงจักรี ประวัติศาสตร์ไทย จารึกไว้แน่นอนไทยเสียดินแดนข้างก่อนหัวใจเล้าร้อนทวิน ต้นตระกูลไทยที่ป่วยมาลายสูญสิ้นเลือดปู่เลือดยาไหลลินเพื่อรักษาแผ่นดินไทย แคว้นไทยใหญ่น้อยต้องพลอยเดือดร้อนลำเค็ญ ลูกไทยหลานไทยยากเข็น ใครเราจะเห็นใจกัน ดื่มดับในใจยิ่งอยากชาติบางละจันชักดาบเข็นฆ่าประจันฟาดฟันศัตรูสู้ตาย แค้นมันมาเกลือขนา จะขอเชือดบูชาผีปู่ผีย่าตายายให้ไทยคงอยู่ คู่ความเป็นไทย เพื่อให้ชาติไทย สืบสายเลือดไทยชาติไทยจงเจริญ ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั้น พระองค์ทรงติดต่อค้าขายกับชาวต่างประเทศ หลายประเทศด้วยกัน ในบรรดาชาวต่างประเทศครั้งหนึ่ง ฝรั่งเศสได้นำเรือสินค้ามายังประเทศไทย ตามประเพณีของชาวเรือไม่ว่าเรือประเทศไหนมาประเทศใดก็ตามประเทศนั้นจะต้องชักธงชาติขึ้น แต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์นั้นเรายังไม่มีธงชาติใช้ครับ พระองค์จึงนำธงของประเทศฮอลันดามาชักขึ้นปรากฏว่าฝรั่งเศสประท้วงครับบอกให้เราเปลี่ยนธงสมัย บังเอิญผ้าสีแดงอาจจะหาง่ายในสมัยนั้นสมเด็จพระนารายณ์จึงเอาผ้าสีแดงมาตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วชักขึ้นบนเสา ฝรั่งเศสเห็นธงสีแดงคิดว่าเป็นธงประจำชาติไทยจึงได้ยิงปืนสะดุดให้ กี่นัดไม่ทราบเพราะจิ้มลิ้มไม่ได้เกิดในสมัยนั้น จึงถือว่าธงผืนแรกที่ใช้ในแผ่นดินไทยคือธงสีแดงครับอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนช่วยร้องนะครับจิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยาแต่ก่อนนี้ยัง เป็นดังเมืองทองของพี่น้องเผ่าพงไทย นี่คือธงผืนแรกที่ใช้ในแผ่นดินไทย ต่อมาแผ่นดินไทยเปลี่ยนการปกครองต้นกำเนิดเกิดราชวงศ์จักรีคือสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเมื่อครองแผ่นดินสยามต้องการให้นานาประเทศที่มาแผ่นดินสยามได้รู้ว่าแผ่นดินเนี่ยปกครองโดยราชวงศ์จักรีดังนั้นพระองค์จึงนำกากงจักรซึ่งเป็นกาประจำราชวงศ์เนี่ยมาใส่ตรงกลางแผ่นธงสีแดงจึงเป็นธงผืนที่สองต้นตระกูลไทย ใจช่างเหี่ยมหานรักษาดินแดนไทยไว้ให้ลูกหลานสู่จะสูญเสียแม้ชีวิตของท่าน เพื่อถนอมบ้านเมืองไว้ให้เรา ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทยไม่ได้ยินเลยครับอย่าให้ชีวิตสูญเปล่า รักชาติยิ่งชีพของเรา เหมือนดังพงเผาต้นตระกูลไทย ธงผืนที่สองเนี่ย ใช้มาจนถึงรัชกาลที่สอง สมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยในสมัยของพระองค์นั้นต่อเรือขึ้นมาสองลำครับ ลำหนึ่งทำการค้าขายในสิงคโปร์ฮ่องกงและก็มาลายู ครั้งหนึ่งเรือสินค้าจากประเทศไทยไปจอดท่าเทียบเรือสิงคโปร์ปรากฏว่ามาลายูประท้วงครับบอกธงผืนเนี่ยไปซ้ำ เราไปซ้ำกับเขาดังนั้น ทูตอังกฤษที่ดูแลสิงคโปร์ขณะนั้นมาแผ่นดินไทยครับ มาบอกให้เราเปลี่ยนธงสมัย ในสมัยสมเด็จพระพุทธราชนภาลัยนั้นนะครับ พระองค์พบช้างเผือกถึง3เชือกด้วยกัน คนไทยเชื่อว่าช้างเผือกเป็นของคู่บ้านคู่เมืองดังนั้นพระองค์จึงเอาช้างเผือกสีขาวเนี่ยมาใส่ตรงกลางกงจักรจึงเป็นธงผืนที่3ถิ่นนี้คือแหลมทองทรัพย์เนืองนองของเราเผ่าไทยไรนาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวา ศาสนาดังฝนช่ำพุทธพระธรรมน้อมนำสุภาอีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้าเบิกบานสุขสารานชีวีไม่ได้ยินเลย แต่มีแดงใจผ่านคิดลูกหลานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันลาวีอย่าให้มีโพยภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่าลุกลาน ธงผืนที่สามนี้ ใช้มาจนถึงรัชกาลที่ 4 สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในสมัยของพระองค์นั้นเสด็จต่างประเทศอยู่บ่อยครั้งพระองค์สังเกตว่านานาประเทศเขาไม่นิยมเอาสัญลักษณ์อาวุธมาติดที่ธงชาติดังนั้นสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงเปลี่ยนธงสมัยครับ เอากงจักรออก เหลือแต่ช้างเผือกสีขาวเอาไว้และบัญญัติในกฎหมายเป็นครั้งแรกให้ธงผืนที่ 4เนี่ยเป็นธงประจำชาติไทยไม่มีแผ่นดินไหนที่จะให้ความสุขเสรี อบอุ่นอยู่ดีกินดีเท่าแผ่นดินนี้แผ่นดินไทยไม่มีแผ่นดินไหนจะร่วมใจรักษามัคคีอารมณ์พลังและเสริมสร้างความดีเท่าแผ่นดินนี้แผ่นดินไทยพระประมุขคือขวัญชาติองอาจพระเกียรติเกิกไกลเป็นเบาหล่อหลอมชาวไทยให้รวมน้ำใจรักษาแผ่นดิน ไม่มีแผ่นดินไหนที่ไทยจะไปทวินยอมตายเพื่อแผ่นดินโลกจะได้ยินนี้แผ่นดินไทย ธงผืนที่ 4นี้ ใช้มาจนถึงรัชกาลที่ 6 สมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในสมัยของพระองค์เนี่ยต้องเปลี่ยนธงนี้อย่างเร่งด่วนก็เพราะว่าครั้งหนึ่ง พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จไปยังจังหวัดอุทัยธานี ปรากฏว่า ชาวบ้านรู้ในหลวงเสด็จจึงทักธงขึ้นแต่ชักผิดครับ หมุนหน่อย ชักขึ้นเอาปล่อยมือ อย่างเงี้ยครับ ปรากฏเสด็จกลับมาเลยเปลี่ยนธงสมัยเอาหมุนกลับ ให้ช้างยืนบนแท่น และหลังช้างมีเครื่องทรง จึงเป็นธงผืนที่ 5หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดินไอ้คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน คนใดค้ายาเสพติด ผู้ผลิตมันคิดทำลาย มันมอมเมาเยาวชนประชาชนมันทำลายมันคิดลายขายชาติของเราช่วยร้องนะครับหนักแผ่นดินไม่ได้ยินน่ะหนัก ดีมากไอ้คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน มาร่วมแรงร่วมใจกันดีกว่า